สบายดีสบิดายมือนี้เป็นอีกมือนึงที่ว่าจะพาพวกท่านเดินทางไปน้ำก,นกันกับการบินลาวที่จะไปบางกอกหรือว่าสยามเมืองยิ้มเนาะก็เป็นอีกครั้งหนึ่งในฮอบ3ปีหรือว่าเป็นครั้งแรกในฮอบ3ปีที่จะได้ไปเที่ยวกรุงเทพหรือไปเวียกกรุงเทพเนาะอันนี้ก็เป็นหลังจากปิด หลังจากปิดล็อกมาก็ได้เปิดล็อกเป็นที่ร้อยแล้วเมื่อนี้ก็ถือว่าการป็นลรวอผู้สึกว่าจะเต็มเลยไปด้วยแอร์บัสของการบินาการบินเรืคิววีซีซีก็ไปน้ำกันก็หลายร้อยชีวิตเติมเนาะก็ถือว่า นักท่องเที่ยวเดินทางกลับประเทศไทยหรือว่านักท่องเที่ยวเดินทางมาลาวแล้วลกลับกลับบ้านก็หลายพอสมควรถือว่าสนามบินแอร์พอสมควรหรือว่าคนเราจะเดินทางไปต่างประเทศก็หลายพอสมควรเมื่อนี้ก็บบฮู้ว่าเป็นเมื่อสันวันดีจังไดเนาะก็โชคดีที่ว่าเห็นคนเราเห็นหมคูหลายหลายคนจะได้เดินทางไปไปเที่ยวไปเวียวกไปการไปงานไปประชุมไปมีตติ้งไปคอนเฟอเอนอยู่ต่างประเทศแต่พวกเขาก็มี23คนที่จะไปน้ากันในเที่ยวนี้พบกันอยู่ที่บางกอกอยู่ที่กรุงเทพแล้วกันเนาะก็ถือว่าเป็นทริปหนึ่ง ก็เป็นครั้งแรกในหอบ3ปีที่ข้าพเจ้าได้ออกเดินทางไปเที่ยวกรุงเทพเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบรรยากาศกรุงเทพเมืองไทยเรือบางกอกสยามเมืองยิ้มเป็นจังไดเนาะเป็นอาา่าไปเท่าไปเทดใดก็ประทับใจเท่าน้าเนาะกรุงเทพนี่ถือว่าข้าพเจ้าก็เป็นคนหนึ่งที่ว่ามกอ่าประเทศไทยเรือามากรุงเทพก็ามา,ามย,ยา<ด>ังใดก็สบายใจจ้ามีความี่เีษบริการทานต<บ>ลอดการเดินทางในเที่ยวบินนี้ที่จะเดินทางจากนครหลงวงย่างกันไปยังบางกอก การบินเทียวนี้จะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงจึงจะถึงสนามบิสนสากลสุวรรณภูมิซึ่งจะบินอยู่ในระดับความสูง32,000ฟิตหรือประมาณ9,080 8เมตร านากว่าได้มาถึงจุดหมายปลายทางสนามบ,บินสุวรรณภูมิก็ตกใจพอสมควรสนามบ,บินสุวรรณภูมิก็รู้สึกว่าจะมีนัก,ท,นกท่องเที่ยวปกติเต็มเหมือนเดิมเนาะคือรู้สึกว่าคนนักท่องเที่ยวจะมาเดินทางมาประเทศไทยนี้คนข้างหลายพอสมควรเหมือนคิดว่าสภาพหรือว่าสถานการณ์กลับคืนสู่ปกติคิดว่าและข้าพระเจ้าหวังว่าต่อไปเศรษฐกิจต่างๆในภูมิภาคก็จะดีขึ้นเนาะเนื่องจากว่าเขาสามารถเดินทางแล้วก็ เข้าสู่ประเทศนั้นประเทศนี้ได้ตามสะดวกสบายแล้วเดี๋ยวเขาไปเบ่งบรรยากาศน้ากันเนาะตอนนี้พวกเาขาก็ลงมาสั้นล่างสุดเพื่อมาซอกแลกเปลี่ยนเงินแล้วก็จากนั้นก็นจะไปซอกหาแท็กซี่ถ้าความจริงอยู่สั้นเทิงพน,นเขาสามารถซอกแท็กซี่ได้เนาะแต่ว่าทีมงานพวกเาเขาเพิ่นต้องการบัตรอินเทอร์เน็ตมาเติมขอซอกซื้ออินเทอร์เน็ตประเทศไทยนเนาะหลังจากได้อินเทอร์เน็ตแล้วพวกเเขาก็จะ เข้าไปซอกแท็กซี่อยู่สันลุมได้แท็กซี่แล้วก็จะขี่ไปทางกรุงเทพเลยตอนนี้มันเบิงอัตราแลกเปลี่ยนก็ถือว่า37 1ดอลลาร์36 36 3บเนาะแล้วแต่แล้วแต่ธนาคารมือนี้36ก็สิ้สึกว่าเลทจ,จะดีพอสมควรโอเคตอนนี้พวกเขาก็มาฮอดสถานีเอ้ยบแมนสถานีมาฮอดจุดที่ อ่าแท็กซี่อยู่สั้นลุมก็สามารถขี่แท็กซี่เขาสามารถไปกดเอาปี้เอาเอารหัสแล้วไปกดเอามันก็จะบอกบอกเลยว่าเาแท็กท็กซี่คันใดคิดว่าถ้าเขามารัดแท็กซี่มาเอาแท็กซี่อยู่จุดนี้จะจะมีความปลอดภัยสูงพอสมควรหรือว่ามีความปลอดไฟปลอดภัยจะเป็นจังใดก็ยานะคิดว่าประเทศไทยประเทศลราเขาก็สามารถเข้าใจภาษากันก็คิดว่าบ่น่าจะมีปัญหาตัวนี้ก็ ฝนกำลังตกอยู่นั่งแท็กซี่เข้ามาทางด่วนประเทศไทยแล้วรู้สึกว่าการพัฒนา3ปีว่าได้มาก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายพอสมควรเดี๋ยวเาไปเบื้องบรรยากาศสภาพดินฟ้าอากาศหรือถนอนหนทางกรุงเทพมหาคนครนำกัน Find the one you should never give her up. I think it's the way life changes when in love. Yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see. Yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish and I one. Yeah, yeah. อร้อยแล้ว Sky Bar Bangkok Sky Bar Bangkok บรรยากาศโอ้โหสุดยอดสุดยอดมากวิววิวงามหลายโอ้นี่ Sky Bar สมกับชื่อโรงแรมไม่เลย Sky Bar Bangkok ซึ่งเป็นอยู่ใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครนี่แหละก็ตั้งอยู่ถนนสุขุมวิทซอย14ซอยซ4ก็เป็นครั้งแรกี่ว่าได้มาโรงแรมแต่นี่ก็เป็นครั้งแรกแล้วันนี้จ่ยซิเป็นครั้งต่อไปหรือว่าครั้งสุดท้ายก็วันนี้จ่ยเนาะเบิ่งวิวเบิ่งบรรยากาศฝ้าฝนกำลังตกฟ้ามืดคึ้มอยู่ ทเทพมาหานครแต่ว่าโชคดีมาเส้นทางจากสนามบินมาฮอทงแฮมสกายบาร์อวอนสกายบาร์สกายวิวกับบอมีนำบริได้ท่วมกค่โชคดีไปเตียงดับ,บเบิลเบดก็ห้องกับบอยใหญ่ไปไหนแต่ว่าก็พอดีสำหรับหนึ่งคนเนาะคนเดียวก็พอดีอยู่ ดับเบิลเบดแต่ว่าเขามาซิงเกิลรูมเท่าทัดจอใหญ่บึ้มเลยแต่วิวนี่สุดยอดเลยวิวงามลายเดี๋ยวจะไปแลกเงินบาทเนาะเอาดอลลาร์ไปแลกบาทยุสนาบินรู้สึกว่าม,มันจะถึงเลยหนึ่งหนึ่งดอลลาร์เท่ากับ36บาทแต่เพื่อนบอกว่าอยู่หน้าโรงแฮมนี่จะแพงกว่า1ดอลลาร์ได้ฮอด37บาทจุดสองสเจุดสองแล้วไปเบิ่งน้ำกัน แลกเงินก่อนแลกหนึ่งร้อยดอลลาร์โอ้ว่าเลทเมื่อนี้เลทเมื่อนี้สามเจ็ดให้สามเจ็ดวะโอ้สามเจ็ดวเลทีว้ยเมื่อนี้เลทสีสามเจ็ดหนึ่งดอลลาร์สามสิบเจ็ดบาท okay. มีพาสปอร์ตมีลายเซ็นต้องเซ็นบ่ะได้แล้วได้เงินกิ่นข้าวแล้ว 100ดอลลาได้3ด้3,700 3,710บาทโอเคคือว่ามีเงินกิดเข้าไหร่เมื่อนี้ขอบใจซุกุมิดซอยเสาสีุ่กมิดซอยเสาสี่เฮลโลันครบุกสุมิตดซอยเสาสีโอ้คนนักท่องเที่ยวหลาย ท่องเที่ยวหลายขนานดะอ้มีอาหารญี่ปุ่นถึงว่าเป็นซอยหนึ่งที่ว่ามีอาหารการกินซอยบันเทิงครบชุด เราตอนนั้นกำลังซอกเส้นทางว่าพวกเราจะไปกินอาหารทะเลอยู่โซนใดจุดแดตรงนี้กระถามเจ้าทีทำาะคนท้องถิ่นตรบอกว่าต้องนั่งรถไฟไปอีกประมาณสองสามสองสามสถานีจากขึ้นจากพัฒน์พัฒนโลว์ไพรอมพงพร้อมพงบอกพร้อมพงขึ้นจากสถานีพร้อมพงไปผานานาสถานีนานาไปแล้วก็จะ บนแน่์แจ่คปะสถาน,นีไดเนะเดี๋ยวพวกเขาก็ขึ้นไปเบิงเบิงก่อนเนาะไปเบิ้งว่าจุดหมายปลายทางพวกเาจะไปจากสถาน,นีแท้เราจะซอกซื่อปีรถไฟได้ปีรถไฟแล้วพวกเขาก็จะนั่งรถไฟ BTS หรือว่ารถไฟรถไฟฟ้ารถไฟฟ้าเนาะรถไฟฟ้า BTS ของของประเทศไทยอันนี้ก็เป็นครั้งแรกในรอบ3ปีครับเราได้มาคีนี่โบมันซี5ปีอยู่บริษัท3ปีกับโบนแจ็ดยนี้ทีมงานก็โชคดีที่ว่ามีผู้เคื่อนสำนาญ ผูจ้จากกรุงเทพดีหลายก็จัดการเรื่องนี้ให้ได้เรียบร้อยแล้วเนาะกระบวมีปัญหาเยั่ยก็ซื้อปีได้แล้วกระบวมีบริเยาค่คนคนก็หลายอยู่แต่ว่าการเข้าแถวการซื้อปีกดอยู่อัตูก็ได้หรือจะไปซื้อต่อกับพนังงานก็ได้หรือว่าจะไปถามพนังงานเราก็ได้อนีก้ก็ถือว่าสะดวกสบายดีเนาะถ้าผู้ใดบมสะดวกในการไปถามก็สามารถซื้อได้ด้วยตนเองกับมีหลายหลายบหลายระบบหลายแบบตอนนี้ได้ปีรถไฟแล้วพอจะเข้าไปผ่าน3สถาน,นี แล้วก็จะได้ไปกินอาหารทะเลแซ่บๆกันเพื่อนบอกว่ามีห้านหนึ่งแซ่บหลายว่นนั่นเดเดี๋ยวเราไปตามล่าห้านอาหารทะเลแต่บนนี้ใจว่าสิทายฮูบได้อ่ผู้ใดมากรุงเทพช่วงนี้ฮ้สต์กวเลทมีเลทอาตาัตเงินดอลลาร์บาทค่อนข้างดีถ้าผู้ใดมีเงินดอลลาร์มาหลายก็จะดีหลายมาแลกเอาเงินบาทก็เลทค่อนข้างดีมื้อนี้ก็สามเจ็ดต่อหนึ่งดอลลาร์เนาะเดี๋ยวเบรรืองสมบรรยากาศกรุงเทพซอยสุขุมวิท ครับเจ้าสิว่าตื่นเต้นหลายเนาะคน้านอกเข้าในเมืองก็เป็นนั่นนี่เลยเวลเข้ามากรุงเทพดอนแล้วสิว่าตื่นเต้นหลายก็เป็นประสบการณ์ใหม่ในฮอบ3ปีกัเฮาไปเบ่งบรรยากาศนํากันลดก็เริ่มจะติดแล้วเนาะแถวสุขุมวิทเพิ่นบอกว่าอีกโซนหนึ่งมันมีน้ําท่วมก็เลยให้ลดมาทางนี้ก็อาจจะเฮตดใดแออัดขึ้นจ้าจากสันที17ของฮรงแฮมสกายวิวบางกอกโฮเทลซึ่งเป็น ้องแฮมหนึงที่มีบรรยากาศดีพอสมควรนาอเมื่อคืนนี้ก็ไปในบาร์ของ Sky View b ซึ่งอยู่สั้นที่32โอ้โห,โหบรรยากาศชุดยอดเลยพ,พ่อยพี่น้องก็ตื่นเต้นขนาดกับคนมานอกเข้าในเมืองคือว่าแหละเขาก็าได้มาพักสถานที่รู้หลัาแบบนี้จากเ่อก็เป็นโอกาสดีที่ได้มาเวียไดได้มาพักผ่อนมบรรยากาศะกะได้มาเห็นจุดใจ,จกลางจุดใจ,จกลางบรรยากาศกรุงเทพมหานคร โุกดีช่วงนี้ฝนตกอยู่แต่ว่าน้ำบอ่อท่วมก็ถือว่าดีหลายขัดน้ำท่วมนี่ไปใส่ก็ได้เนาะกรุงเทพนี่ถึงแม้ว่าจะมีตึกมีเฮือนมีอย่างที่สูงพอสมควรแต่ว่าส่วนใหญ่ตึกแต่ละตึกก็จะมีต้นไม้มีธรรมชาติก็อยู่นํากันกับต้นไม้ธรรมชาติก็รักษาบรรยากาศกลมกลืนกันได้ดีก็บสมเซยผู้ที่เพิ่นได้ปลูกต้นไม้อยู่ทางตึกอยู่ทางบ้านเนาะสิ่งว่าเป็นโฮมเป็นบรรยากาศ ของแต่ละโรง,งแรมแต่ละบ้านคือกันสุขุมวิทซอยที่เซาซีก็เป็นเขตหนึ่งเขตธุรกิจเขตนักดื่มนักแรงบันเทิงต่างๆแต่ว่าแต่ละตึกนี่ก็บอกว่ามันตึกอีย่างสามตึกสี่ตึกแฝดนี่ก็โอ้โหสุดยอดเลยวันนี้ใจว่าบ,าบ่ายหกวันหลืออีย่างนี่แหละพลารกรอนว ถ้าพูดไอห้หูคนกรุงเทพก็บอกได้เด้อน,นี่เขาบอกว่ามันตึกเอยียงแต่ว่าที่แน่ๆคือทางข้างนี้จำเป็นของแฮมฮิลตันโอ้บรรยากาศยามเศร้าเมืองใหญ่อันนี้สมเหตนว่าบางเกาะกรุงเทพทแท้ๆเนาะมักวิวมุมนี่เลย ก็หลายจะเป็นฮงแฮมระดับ5ดาดาวและก็ฮงแฮมที่มีือเสียงพอสมควรมุมนี้งา,งๆงามๆเลยจากเขาเบิงบรรยากาศธรรมศาสตร์มาหลายหลายคลิปหลายหลายครัง้งหลายคราวแล้วนอกเมื่อนี้ก็ลองมาเบิงบรรยากาศตึกสูงสูงของประเทศไทยของกรุง,งเทพมหานครน้ำกันบันนอกเข้าเมืองตื่นเต้น สมควร3ปีล้วไปได้มากรุงเทพเนาะก,ก็ถือว่าเป็นฮอบ3ปีหลังจากเปิดโควิดหลังจากเพิ่นได้เปิดแล้วก็ประเทศไทยก็รู้สึกว่าจะเปิดเต็มที่ร0 0เแล้วทุกทุกประเทศสามารถเดินทางมาประเทศไทยก็เป็นบางกอกนี่จะเป็นเมืองหนึ่งที่ว่ามีสายการบินหลายที่สุดในภูมิภาคนี้แล้วก็เป็นายสายการบินก็จะมาแวะมาจอดบางกาะมาแวะมาจอดกรุงเทพคนจะไปประเทศที่2ที่3เจ้า